คนนั้นแมวก็วิ่งเต้นเข้าไปในบ้านแฮง ในบ้านหมู่
เราจะไปเชียร์ที่ไหน เรา จะไปเชียร์ที่ไหน เราเชียร์ที่ไหนจะไปแล้ว เรามีอะไร ถ้าเรามีอะไร ถ้าเราเป็นตัวเล็กเราเชื่อ พ่อแม่ ถ้าเรา ไม่เชื่อพ่อแม่ ละ ถ้าเราจะเป็นเอวนะเราเป็นเอวเธอ ไอ้น้อยเอวเธอ เราเป็นเพื่อนกันโอลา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  โอลาโอลา โอลาโอลาโอลา โอลาโอลาโอลา โอลา โอลาเลย แล้วเราเป็นโอลาฟแล้วเราเป็นโอลาฟได้ตา โอลาฟ
วันนี้น้องเมษาออกมาไหนคะ
มาทุ่นนากับพ่อพอ
มาทำอะไรคะ
มาหารายการนี
มาหายายจอนนี่
่
ทุ่งนาเป็นยังไงบ้าง อากาศดีไหม
กระดาษจีค่ะ
ดีใช่ไหมคะ ปีใหม่ น้องเมษาอวยพรสิ
ไว้พอ
อวยพร อวยพรว่าไง
ว่าให้
ให้โชคดี
โทษดี
มีเงินเยอะๆ
มีแล้ว
นะคะ
กระทะ
ช่วยกดไลค์
จดไลค์
อะไรอีก
จดแชร์
กดแชร์
จดกระดิ่งติ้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 งให้มีขาลงเดินก็กลับไปขามันมิวสิกด้วย
กดกระดิ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ